ถ้าเราอยากรู้นะครับ ว่ารถรุ่นเราสีอะไรนะเราก็เลื่อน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 แบบนี้นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ พอเรา รู้ปุ๊บเราก็จดไว้นิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ไปเช็คในราคาอะไหล่ตรงนั้นอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเรา เพราะว่าใน part สีเนี่ย รหัสพวกนี้ครับ มันจะคลิกมันจะไม่รู้ราคานะครับ โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีนะครับ การเช็คนะครับอะไหล่รถ Honda นะครับ ทุกรุ่นนะครับ ทุกรุ่นเลยนะ ย้ำนะทุกรุ่นนะครับ ใน Google นะครับ หรือว่า ในมือถือเราก็ได้นะครับ สามารถเข้าเช็คได้เหมือนกันนะครับ ก็ วันนี้เดี๋ยวเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ในมือถือก็เข้าได้นะครับ ถ้า iOS ก็เป็นพวก Safari อะไรพวกนี้ครับเข้า Google ได้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่านะครับ พิมพ์คำว่า P E C Honda นะครับ P E C Honda หรือว่า เต็มๆนะครับ นี่ P E C A P Honda C O T H นะครับ T H นะครับ เรากด Enter ไปเลยนะครับผม แล้วมันจะขึ้นคำว่าเข้าระบบนะครับ เราก็ติ๊กเข้าระบบเข้าไปเลยนะครับ มันจะขึ้นมาถามไหมครับ เราไม่ต้องไป เนี่ยครับเราก็กดถูกไปเลยนะครับ มันจะเข้าไปเลย แล้วก็เปิดหน้าต่างเต็มๆไปได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เข้ามานะครับ เราก็เลือกนะครับ หน้าแรกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มีหน้าตาบอกรถทุกรุ่นนะครับ หรือว่าใครจะเข้าไปเลือกแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเข้าในคอมพิวเตอร์นะครับ จะเห็นเห็นเห็นรูปเห็นอะไรเลยนะครับ ไม่ต้องไปเลือกปีเลือกอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้า ใครไม่รู้ว่ารุ่นอาจจะใครรู้ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ปีอะไรเข้าไปตรงนี้นี่ เลือก เอ ที นะครับ มันจะเลือกย่อยๆให้เรานะครับ ทั้งหมดนะครับ รุ่นไหนเราก็เลือกเข้าไป อย่างสมมุติผมเลือก สกูปี้นะครับสกูปี้ไอ นี่สกูปี้มันจะขึ้นมารุ่น มันจะขึ้นว่าทั้งหมดนะครับ เอาเลือกปีสิบสามแล้วกันนะครับ มีกี่รุ่นปีสิบสามออโต้นะครับ นี่ มีสกูปี้เข้ามาปุ๊บ มันจะมี part อะไรนะครับ กับ part สีนะครับ อันนี้คือ part อะไรนะครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับนิดนึงนะครับเร็วไปไหมเร็วไปไหมนะครับ อ่าบางรุ่นนะครับ มันจะมี part สีให้ด้วยนะครับ แต่บางรุ่นมันจะไม่มีนะครับเดี๋ยวผมลองดูรุ่นอื่นก่อนนะครับ บางทีถ้ารุ่นปีลึกมากนะครับ จะไม่มี part สีให้นะครับ แต่รุ่นใหม่ๆเดี๋ยวผมลองดูก่อนนี่นะครับ มี part สีให้เราดูด้วยนะครับ ก็เราก็ถ้าเราอยากรู้นะครับ ว่ารถรุ่นเราสีอะไรนะเราก็เลื่อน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 แบบนี้นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ พอเรา รู้ปุ๊บเราก็จดไว้นิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ไปเช็คในราคาอะไหล่ตรงนั้นอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเรา เพราะว่าใน part สีเนี่ย รหัสพวกนี้ครับ มันจะคลิกมันจะไม่รู้ราคานะครับ พอไม่รู้ราคาปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ นี่พอคลิกเข้ามาแล้วก็ กลับไปหน้าเดิมนะครับ มาเลือกนะครับ part นะครับพอเราจำ รหัสที่เราจะเอาได้แล้วนะ เราก็มาเลือกนี้เลยนะครับ อย่างสมมุตินะครับบังโคลนหน้านะครับบังโคลนหน้า เราก็ติ๊กรูปใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็เลือก ติ๊กบังโคลนหน้าแบบนี้นะครับ เราก็จำ สีรถเราไว้เมื่อกี้ครับว่ารหัสอะไรเราก็เลือกดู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 นะครับ อย่างสมมติรถสีแดงน้ำตาลนะครับ เราก็ติ๊กนะครับ ติ๊กแบบนี้นะครับ หนึ่งชิ้นแล้วก็ save นะครับ save นี่เราก็รู้เราก็ยืนยันนะครับ ยืนยันเราก็เลือกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เรารู้ได้เลยนะว่ารถเราอ่ะ จะซ่อมหมดกี่บาทนะครับ อันนี้คือราคาคร่าวๆนะครับ มันจะมีให้บวกแวตไปด้วยนะครับ อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับคร่าวๆนะครับ มันจะประมาณนี้แหละ อาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ เราจะได้รู้เลยนะครับ ว่ารถเรา จะหมดกี่บาทนะครับ จะใช้เงินกี่บาทนะครับ เราอยากได้ตรงไหนนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมเลือกไปบังโคลนแล้วเนาะ หนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวอีกเลือกอีกแล้วกันนะครับ อย่างผมเลือก อะไรเงี้ยไฟหน้านะครับไฟหน้า เราก็ติ๊กไฟหน้าเราก็ติ๊กไว้นะครับ เราก็เลือกไฟหน้าเราก็ยืนยันเลือกเข้าไปนะครับ นี่อยากอยากสมมติผมเลือกอะไรอีกอ่ะ มีอีกนะครับ เผื่อผมชนมาเยอะนะผมมันหนักนะครับหนักเลยนะครับ เราก็เลือกไปนะครับ มันมีหลายสีนะครับเราก็ อันไหนที่เราไม่เอาเราติ๊กออกนะ เอาเหลือไว้ที่เราเอานะครับ มันจะติ๊กอย่างนี้นะครับ อย่างเราเลือก เพราะถ้าเราติ๊กไว้นะครับ มันจะไปทั้งหมดเลย แล้วมันจะทำให้เราแบบหมดหลักหมดเงินเยอะนะครับ หมดเงินเยอะอ่ะอย่างสมมติอย่างเงี้ยผมก็เลือกยืนยันไป มันจะมีอันเดียว เนี่ยครับมันจะเข้าไปอยู่ในระบบนี้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีอีกนะครับ เอาให้ครบไปเลยนะครับ เพื่อ เอาล้อคดด้วยอ่ะเปลี่ยนล้อด้วยแล้วกันนะครับ เลือกล้อนะครับ นี่พอลงล้อปุ๊บมันจะขึ้นมาอันเดียวนะครับ แต่ถ้าภาษีนะผมอยากให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปเช็ค รหัสก่อนนะครับว่า ไอ้รหัสตัวเนี้ย รหัสของมันเนี่ย มารหัสไหนนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวสีอ่ะมันจะขึ้นมาหลายมันเยอะมากนะครับ พอเยอะเราก็ไม่รู้ว่าสีไหนนะครับ เราต้องจดรหัสไว้นะว่าเราจะเอาตัวไหนบ้างนะครับ พอเราปุ๊บเราก็ยืนยันเข้าไปนะครับ หมดยัง เอาอีกไหม นี่เลือกเลือกไปเรื่อยนะครับอ๋อชนโดนชนท้ายด้วยครับเอาไฟท้ายด้วยอย่างนั้นเองนะครับ นี่เราก็เลือกไฟท้ายเราก็เลือกยืนยันเข้าไปนะครับ ส่วนมากที่จะต้อง จดรหัสไว้นะมันจะมีพวกชุดสีนะครับไฟเบอร์ทั้งคันน่ะ ต้องจดรหัสไว้นะครับเพราะว่าเราจะได้เลือกถูกนะครับ อย่างสมมุติเป็นชิ้นใหญ่ๆไหมอย่างแผงคอเนี่ยมันใช้ด้วยกันได้ครับมันจะมีรหัสเดียวเลย อ่าอย่างนี้มันมีรุ่น รุ่นท็อปนะครับ ล้อแม็กนะครับกับรุ่นธรรมดาล้อล้อซี่ลวดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะใช้คนละรหัสนะครับเราก็เลือกดูนะครับ เราก็ยืนยันเข้าไปอย่างนี้ อ่าอย่างสมมุติ เปลี่ยนแผงคอแล้วเราต้องเปลี่ยนบูชด้วยไหมนะครับเปลี่ยนบูชด้วยนะครับเผื่อเราอยากเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็ติ๊กได้หมดเลย นะครับ อยากให้ทุกท่านคร่าวๆก่อนนะครับรอราคาไปก่อนนะครับเพื่อจะได้รู้ว่ารถเราอ่ะจะซ่อมหมดสักกี่บาทนะครับ พอเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ อาจจะสมมติผมพอพอละนะครับเราจะเปลี่ยนแค่นี้ เรามีเงินอยู่สัก มีงบจำกัดนะครับเราก็เลือกเข้าไปรายการที่เราเลือกนะครับ นี่มันจะมีขึ้นมาให้เราเลยนะครับ เห็นไหมมันจะมีไฟหน้านะครับสองพันกว่าอย่างเงี้ยมันจะมีบอกนะครับแล้วก็ ครอบไฟหน้านะครับ วงล้อนะครับชุดไฟท้ายนะครับ ชุดแกนคอนะครับปลอกรองล้อหน้าเนี่ยเนี่ยคือเราเลือกทั้งหมดก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับ เป็นเงินทั้งหมดนะครับห้าพันสองร้อยยี่สิบสองบาทนะครับ ราคา ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับกรุณาตรวจสอบสินค้า จากผู้จำหน่ายก่อนสั่งซื้อนะครับนี่เห็นไหม เรารู้แล้วรถเราอ่ะ ให้เราบวกไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่าง ห้าพันสองร้อย บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับเพราะผมไม่มีเครื่องคิดเลขแล้วกันนะครับลองกดดูว่ามันอยู่เท่าไหร่ แค่นี้เราก็รู้แล้วนะว่า เราจะหมด ในการซ่อมรถเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือคร่าวๆนะครับคร่าวๆเพื่อเราจะได้เตรียมเงินถูกนะครับอันนี้วิธีเช็คของเราเองนะในมือถือก็เช็คได้นะครับทุกท่านนะครับในมือถือก็เช็คได้เลย อ่าอย่างสมมุติเรา จะเพิ่มนะครับจะเพิ่มชิ้นชิ้น อีกนะครับอย่างงบมันห้าพันเนี้ยอย่างเราอยากได้อีกนะครับเราก็ติ๊กไปในรูปเหมือนเดิมนะครับ อยากได้อีกอ่า อยากเปลี่ยนไส้กรองเปลี่ยนโช้คอะไรเงี้ยเราก็ติ๊กเหมือนเดิม มันก็จะเพิ่มให้เราเหมือนเดิมนะครับอ่าผมเปลี่ยนไส้กรองนะครับเผื่ออายุการเปลี่ยนไส้กรองก็ หนึ่งหมื่นหกพันโลเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับเผื่อเราหมื่นแปดอย่างเงี้ยเราอยากเปลี่ยนเราก็ติ๊กเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่าเปลี่ยนไส้กรองอีกนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนอะไรอีกกันดีนะครับ เปลี่ยนโช้คหลังนะครับเผื่อโช้คหลังมันคดหรือว่ามันแตกนะครับเราก็ติ๊ก อ่าเราก็เลือกไปอีกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามัน แต่รายการที่เราติ๊กก่อนหน้านี้มันยังอยู่ไหมนะครับ เมื่อกี้มันห้าพันสองเนาะ อ่าเราอยากเปลี่ยนแบตนะแบตเตอรี่อ่าอายุการใช้งานของแบตเตอรี่สองปีนะครับสองปีก็ ถามว่าถ้าใช้ถูกวิธีก็เกินสองปีก็ได้นะแบตเตอรี่นะครับอ่า เราก็เลือกไปนะครับแบตเตอรี่มีหลายยี่ห้อนะครับเราก็เลือกเอานะครับสักยี่ห้อหนึ่งนะครับราคาพอๆกันนะครับไม่เกินกันเยอะ นี่เราก็ติ๊กมาเลย เราก็ยืนยันไปนะครับ เมื่อกี้นี่เราก็ไปเปิดดูนะว่ารายการเมื่อกี้ที่เราเลือกไปอ่ะ ออกแบตเตอรี่มาสองอันนะครับ อย่างสมมติเมื่อกี้ผมติ๊ก แบตเตอรี่ออกอันเดียวเนาะมันมาสองอันแล้วก็ ลบไปสักอันนึงนะครับ เราก็เหลืออันเดียวละนะครับราคาก็อยู่หกพัน แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับแค่นี้เองนะครับนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่ารถเราจะซ่อมหมดเท่าไหร่นะครับอันนี้วิธีเช็คด้วยตัวเองนะครับในมือถือ เรานะครับเราจะได้คำนวณนะครับเงิน ของเราว่า เราเงินเราจะพอไหมนะครับเรามีงบเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือจะได้แบบไม่ต้องไปหาเงินแบบลำบากหาเงินนะครับเผื่อ เราเอาไปซ่อมแล้ว เอ่อโดนไป อ่าอย่างสมมติมีหกพันอย่างเงี้ยโดนไปแปดพันเนี่ยครับเราก็ต้องไปหายืมเงินหยิบยืมเงินเพื่อนหรือว่ายืมเงินคนที่ที่รู้จักนะครับ มาเพิ่มอีกอะไรเงี้ยเราแบบเราไม่ได้ตั้งตัวเนาะ เราก็ให้อยากให้เราเช็คในนี้ก่อนนะครับคร่าวๆนะเราก็บวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับมันก็จะไม่เกินจากที่ผมบอกเท่าไหร่หรอกนะครับมันอาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับเราก็ยังบอกพอหาหยิบยืมนิดๆหน่อยๆได้เนาะ เราจะได้แบบ ไม่ต้องหาเยอะนะครับก็อันนี้คือวิธีเช็คนะครับเบื้องต้นนะครับ ราคาคร่าวๆเลยนะครับอยู่ในมือถือเราเลยนะครับหรือว่าอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับเผื่อใครอยาก เข้าไปดูราคานะครับมีทุกรุ่นนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูว่ามีทุกรุ่นเลยไหมนะครับ เกือบเลยนะผมว่าเกือบทุกรุ่นนะครับนี่มีหมดเลยนะมี เอ ที ทุกรุ่นเลย คลิกตัวเก่าๆ Air Blade อะไรมีหมดเลยนะครับเนี่ย ตั้งแต่รุ่นคาบูนะครับนี่มีหมดเลยนะครับ แต่พวกรุ่นเก่าๆนะเพราะรุ่นเก่าๆผมว่า พวกพาสสีจะไม่ค่อยมีนะครับพาสสีจะไม่ค่อยมีรหัสให้นะครับ แต่รุ่นใหม่ๆนะพาสสีมีให้หมดทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งมีถึง Phantom นะ Phantom Rebel สามร้อยนะครับ Phantom สองพัน สี่นะครับโอ้โหนานมากนะครับ นี่รุ่นใหม่ๆมีถึง ที ที หนึ่งสองห้าก็มีนะเนี่ยครับ นี่เราเลื่อนดูครับมีเยอะมีเยอะเลยนะครับ ไหนร้อยสิบตัวคาบูปีสองพัน ยังมีเลยนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ นี่แต่ไหนผมว่าน่าจะมีแต่รูปภาพอะไรหรือเปล่านะครับ อ่าไม่ขึ้นนะครับตัวไหนไม่มีนะครับ หรือว่าระบบยังไม่ขึ้นก็ไม่รู้นะครับ เน็ตผมช้าหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้น อ่ะไหนไม่มีลองลองไม่แน่ใจนะครับว่าอาจจะเน็ตช้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวเลือกดูโซนิกนะครับโซนิกมีไหม พังผมว่าเน็ตบ้านผมช้าแน่นอน แล้วดูรุ่นอื่นก่อนนะครับ นี่มันเก่าไปหรือเปล่า มีมีมีเกือบทุกรุ่นนะครับ เวฟ S เวฟ R มีหมดหมดเลย ใน โดนแล้วเน็ตอินเทอร์เน็ตผมช้านะครับ ระบบมันเลยช้าเดี๋ยวลองรุ่นใหม่ๆนิดนึงนะครับ เมลจะขึ้นหรือเปล่า Zoomer X อ่า ปั๊บ โอ้จริงๆด้วยนะครับเน็ตบ้านผมช้าแต่ถ้า เน็ตบ้านใครเร็วนะครับผมว่าอาจจะ โป๊ะนะครับอาจจะรู้เลยรู้ราคาเลยนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ไว้เป็นความรู้แล้วกันเนาะเผื่อ ใครอยากเช็คราคาก่อนที่จะทำการตัดสินใจซ่อมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่นะครับทุกชิ้นนะครับของรถ Honda อ่าเราจะได้เตรียมเงินถูกนะคร่าวๆให้กับตัวเองก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อไปถึงแล้วนะครับอาจจะมีบวกลบนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับเราจะได้แบบเตรียมตัวถูกนะครับจะได้ไปแบบไม่ต้องหาหยิบหยิบเงินใครเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเราจะได้จบ จากเราเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะครับไว้เป็นความรู้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับหรือว่ากด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจใจผมด้วยนะแล้วก็อยากให้ทำคลิปแบบไหนนะครับ คอมเมนต์มานะครับใต้คลิปนะครับหรือว่า ทักมาใน ในเฟซในไลน์ผมก็ได้นะครับแล้วผมจะจัดการให้นะครับถ้ามีเวลานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม